หลังเกมนะครับเชลซีชนะเวสต์แฮม5-1นะครับโอ้โหเกมนี้ถือว่าเล่นกันดีทุกคนนะครับก็ ทุกตำแหน่งนะครับอาจจะมีเป๋ๆช่วงต้นครึ่งแรกบ้างนะครับแต่เราก็ผ่านมันมาได้แล้วสุดท้ายก็ทั้งเกมโดยภาพรวมเนี่ยก็เล่นดีนะครับหลังจากที่ เกมนี้ไม่มีโคพาเมอร์ซึ่งเสียหายนะต้นเกมเนี่ยเสียหายมากๆแต่ก็ปรับตัวแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับสำหรับเชลซีนะครับซึ่งเชลซีวันนี้นะครับมาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแบ็กซ้ายเป็นโจเลลฮาโตแบ็กขวาเป็นลิสเจมนะครับส่วนกองหลังคู่ 2 ตัวเนี่ยเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าคู่กับโตซินอาดาบิโอโยนะครับกลางรับ 2 คนก็เหมือนเดิมนะครับมอยส์คู่กับเอนโซเฟร์นันเดสนะครับกลางรุกเนี่ยวันนี้ เชลซีของเรานะครับใช้เป็น ชูอัลเปโดนะครับส่วนปีกขวาเป็นเอสเตวาลซึ่งเอสเตวาลเนี่ยจริงๆ ไม่ได้เป็นตัวจริงนะมันใน line up เนี่ยก็เป็นโคพาเมอร์ซึ่งโคพาเมอร์เจ็บอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือเจ็บตอนซ้อมนะฮะก็เลย เปลี่ยนเอาเอสเตวาลมาแทนโคพาเมอร์ แทนนะครับก็เป็นเอสเตวาลยืนปีกขวาแล้วชูอัลเปโดเนี่ยไปยืนกลางรุกแทนนะครับส่วนปีกซ้ายก็เปโดเนโตกองหน้าเป็นเลียมดีแลบนะครับโอ้โหวันนี้ก็ มีจังหวะพักบอลสวยๆหลายทีเลยนะครับสำหรับเลียมดีแลบก็วันนี้เชลซีเปิดเกมมาเนี่ยโอ้โหยังไม่ทันไรผมหัวร้อนแล้วนะ วันนี้แม่งไอ้ที่แป๊บเดียวหัวร้อนเลยนะครับเปิดมาครึ่งแรกเนี่ยต้นครึ่งแรกเลยนะครับประมาณ5นาทีนั้นมั้งเชลซีก็ต่อบอลกันปกตินะครับเพียงแต่ว่ามันมีจังหวะหนึ่งนะครับเป็นการพลาดนะครับรายบุคคลนะครับก็เป็นการขึ้นบอลปกติทางฝั่งขวานะครับของเทเวอร์ชาโลบานั่นแหละไม่มีอะไรเลย แล้วชาโลบาก็ปลายบอลให้กับเอสเซวาลเวนเลียนเอสเซวาลเนี่ยพยายามจะเล่นยากจังหวะนี้ต้องโทษน้องมันด้วยนะว่า เล่นยากไปหน่อยคิดจะเล่นยากไปหน่อยนะครับไขว้ขาเนี่ยโอ้โหคือมึงไขว้แบบมั่นคือมันมั่นใจไงนึกออกไหมคนมันมั่นใจอ่ะ ไขว้ขวาปุ๊บเรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามตัดได้นะครับลูกนี้บอลไปเข้าทางปาเกต้านะครับซึ่งพอปาเกต้าได้บอลเนี่ยแน่นอนนะครับตัวกลางของเราหรือแม้แต่กองหลังของเราเนี่ย ไม่ทันนะครับหันมาปุ๊บคือบอลมันเร็วมากเลยนะปุ๊บบอลตัดปุ๊บบอลเข้าทางปาเกต้าปุ๊บโอ้โหกองกลางแม่งอยู่อีกฝั่งนึงนึกออกไหม กองหลังก็อยู่อีกข้างหน้านึงไม่มีใครเข้าบอลสุดท้ายครับปาเกต้าเงยหน้าเห็นโรเบิร์ตซันเชสลูกนี้ต้องชมด้วยนะครับลูคัสปาเกต้าเนี่ยยิงอย่างสวยนะครับบอลเนี่ยฮุกเข้าทางฝั่งมุมขวาเลยโอ้โหลูกนี้โรเบิร์ตซันเชสเซฟไม่ได้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเอสเอลผิดนะครับจังหวะนี้คือ เล่นยากไปหน่อยและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าใครได้ดู replay สังเกตนะลูกที่เราโดนนำ 1-0 เนี่ย ซันเชสผมมองว่าอันนี้ส่วนตัวของผมนะไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าซันเชสผมมองว่าลูกนี้เนี่ยควรจะทำได้ดีมากกว่านี้พูดอย่างนี้แล้วกันควรจะทำได้ดีมากกว่านี้เพราะว่าถ้าใครได้ดูภาพช้าจริงๆเนี่ยไอ้จังหวะบอลฮุกอันนี้สมมุติว่าเป็น ประตูใช่ไหมบอลแม่งฮุกมาฝั่งนี้โรเบิร์ตซันเชสแม่ง ใช้มือขวาซึ่งมันบอลแม่งฮุกทางซ้ายนะแต่โรเบิร์ตซันเชสใช้มือขวาคือผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งกว่าโรเบิร์ตซันเชสนะเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างให้ดูเฉยๆถ้าใครไปดูภาพช้าเนี่ยไปดูได้ โรเบิร์ตซันเชสแม่งใช้มือขวาเซฟซึ่งบอลแม่งฮุกไปทางนี้จริงๆอ่ะถ้าใช้มือซ้ายผมมองว่าปัดโดน นะพอไปใช้มือขวาปุ๊บบอลแม่งคนละฝั่งไงมันต้องเอื้อมไปอย่างเงี้ยนึกออกไหม ลูกนี้ก็โทษโรเบิร์ตซันเชสได้เหมือนกันนะอันนี้คือส่วนตัวผมมองว่าซันเชสไม่ได้เซฟดีเท่าที่จะ เป็นนะครับแต่ก็ถามว่าโทษเต็มร้อยไหมไม่เอสเตวาลนั่นแหละนะครับคือถ้าจะรับผิดมากกว่าก็น่าจะเป็นเอสเตวาลนะครับสุดท้ายนำ 1-0 ลูกนี้หัวร้อนเลยผมคิดในใจแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยเอาละเวสต์แฮม ไอ้เหี้ยไปพลาดต้นเกมแล้วเชลซีเนี่ย คือกำลังจะครองบอลอยู่เลยอ่ะปุ๊บความมั่นใจเสียโอ้โหแต่พอเล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ว่ะมันมีฮึดอ่ะพอโดนนำเร็วอ่ะมันเหมือนแบบนักเตะแบบบางคนไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันแตะบอลกูยังไม่ทันโชว์อะไรเลยนะแป๊บเดียวโดนนำแล้วเนี่ยเหมือนนักเตะแม่งฮึดขึ้นครับหลังจากนั้นเนี่ย เชลซีได้กดดันเว้ยนะเราก็ต้องชมอย่างหนึ่งนะว่าแผนของเอนโซมาเลสกาเนี่ย ทั้งเกมเลยเนี่ยวางหมากมาดีครับวางหมากมาดีกลางเนี่ยเอนโซไกเซโดเนี่ยโอ้โหเอาอยู่หมัด นะครับเอาปาเกต้าเอาซูเชกนะครับอยู่หมัดทุกคนนะครับกลางของเวสต์แฮมเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้เราก็ต้องชมนะว่าเอนโซมาเลสกาเนี่ยวางหมากมาดีมากๆนะครับมีไกเซโดมีเอนโซไหนจะมีดีแลบเข้ามาล้วงบอลชูอัลเปโดอย่างนี้อีกนะครับซึ่ง เชลซีได้กดดันเชลซีได้กดดันอยู่นานมากๆนะครับซึ่ง จนได้เตะมุมนาทีที่14ครับหลังจากที่กดดันอยู่นานนะครับเชลซีได้ลูกตีเสมอจนได้นะครับลูกนั้นน่ะเป็นเปโดเนโตนะครับเปิดมุมให้กูคูริยาซึ่งกูคูริยาเนี่ยได้โขกนะกูคูริยาได้โขกเสาแรกซึ่งบอลเนี่ย กูคูริยาได้โขกตรงเสาแรก ซึ่งกูคูริยาเนี่ยต้องการจะโขกไปเสาสองนึกออกไหมอย่างงงนะแล้ว พอบอลแม่งไปเสาสองเนี่ยชูอเปโดแม่งอยู่เสาสองพอดีนะครับซึ่งลูกนี้โอ้โหถือว่าเป็นการ เล่นลูก set play ได้สวยงามมากๆนะครับหลังจากที่ไอ้นัดที่แล้วที่เราเจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยโอ้โหแทบจะเขาเรียกว่าอะไรวะ แทบจะไม่ได้เลยนะครับลูกเตะมุมลูก set play ลูกนิ่งอะไรแบบนี้เชลซีแทบจะทำอะไรไม่ได้ซึ่งพอมานัดนี้เนี่ย ถือว่าแก้ตัวแก้ต่างได้ดีนะครับลูก set play เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับตีเสมอครับจอๆนะครับโอ้โหชูอเปโดก็ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งมองไปลูกนี้ไม่เหลือครับเชลซีนำไม่ใช่นำตีเสมอ 1-1 นะครับก็ถือว่ากลับมาเร็วนะประมาณ10นาทีก็กลับมาได้นะครับกดดันอยู่นานซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย พอ ตีเสมอ 1-1 ปุ๊บโอ้โหเกมแม่งดูดีขึ้นมากๆเกมเหมือนเดิมนะครับซึ่งแรกๆมันเหมือนจะกระท่อนกระแท่นนึกออกปะ พอมัน 1-1 ปุ๊บเนี่ยใจแม่งฮึดนะครับแล้วเวลาแม่งก็เพิ่ง15นาทีนะครับ เล่นไปเล่นมาอีกไม่นานกดดันได้อีกไม่นานครับนาทีที่16ครับโอ้โหเวสต์แฮมก็ได้กดดันเชลซีนะครับเชลซีเนี่ยเหมือนจะสมาธิล่องลอยไปนิดนึงแป๊บเดียวเท่านั้น ฝั่งขวานะครับถ้าใครจำได้ลูกนี้เนี่ยจริงๆมันเข้าไปแล้วแต่ว่าโดน VR ลิฟนะครับเป็น บอลมาทางถ้าผมจำไม่ผิดนะจาร์ลอตโบเว่นนะครับได้จี้แล้วก็หลุดไปสุดเส้นปาดเข้าไปเสาสองให้นิรัตโฟคุกน่าจะอยู่เสาสองข้างหลังหน่อยนะ ปาดไปให้นิรัตโฟคุกปุ๊บโอ้โหลูกนี้นิรัตโฟคุกยิงไปครับไม่รู้ว่าติดฉลับหรือว่าอะไรเหมือนกันยิงเข้าแบบงงๆลูกนี้หัวร้อนเหมือนกันนะเพราะว่าอะไร ถ้ามันไม่ล้ำหน้าไอ้ตรงเจอร์ลอดโบเว่นเนี่ยคือผมมองว่าลูกนี้เนี่ยกองหลังเชลซีทั้งชาโลบาทั้งโทซินเนี่ยต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะ ต้องรับผิดชอบเพราะว่าอะไรคุณปล่อยให้จาร์ลอดโบเว่นนะครับ เปิดเข้ามาปล่อยให้จาร์ลอดโบเว่นเปิดมาไม่เป็นไรเพียงแต่ว่านิรัตโฟคุกอ่ะคือมึงอยู่ตรงนั้นเป็นกระจุกอ่ะแม่งปล่อยให้ยิง เข้าไปได้ งงเหมือนกันนะครับทั้งไกเซโดหรือว่าใครที่ลงมารับต่ำอ่ะ ลูกนี้ต้องขอเรียกว่าต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดนะครับไม่งั้นนะโอ้โหแน่นอนโมเมนตัมเปลี่ยนแม่งเพิ่งนำผมก็งงไอ้เหี้ยเพิ่งตีเสมอไป ไอ้สารแม่งมา โดนนำอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับดีหน้าล้ำหน้านะครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาด ของ แนวรับเกมรับเชลซีแล้วกันนะครับแต่กองหลังเนี่ยคือแม่งก็ต้องพลาดรวมกันทั้งแผงเหมือนกัน นะครับหลุดง่ายไปลูกนี้นะครับโอ้โหลีนาล้ำนะครับจากนั้นนะครับเกมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเชลซีก็กดดันกดดันกดดันมันมีแค่จังหวะนั้นจังหวะเดียวแหละหลังจากที่เรายิงเข้าอ่ะหลังจากนั้นก็เชลซีกดดัน กดดันได้แบบพอสมควรเลยนะครับสุดท้ายครับ กดดันอยู่พักหนึ่งนะครับนาทีที่22เชลซีได้ออกนำเวสต์แฮม 2-1 นะครับนำทันทีเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เชลซีได้บุกอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วชาโลบาเนี่ยได้ปั๊มบอล นะครับและชาโลบาพอปั๊มบอลได้ปุ๊บส่งให้ชูอเปโดซึ่งชูอเปโดเนี่ยอยู่ฝั่งขวานะครับเปิดให้เปโดเนโต้เสาสองยิงคมๆคือลูกนี้เป็นบอกได้เลยนะ เป็นการประสานงานที่ดีมากๆนะครับถือว่า 1 ต้องชมชาโลบาที่ปั๊มบอลมาได้นะครับจากการกดดันของเชลซี 2 ชูอเปโด นะครับคิดได้ดีมากๆตัดสินใจแล้วก็วางบอลเปิดให้กับเปโดเนโต้เนี่ยน้ำหนักพอดีเป๊ะมากๆนะครับเปโดเนโต้ ก็ชาร์จดีนี่แหละคือ3จังหวะที่เชลซีทำได้ดีนะครับยิงคมๆเลย นะครับลูกนี้ก็ ถือว่าประสานงานกันได้ยอดเยี่ยมนะครับแล้วแผนของเอนโซ มาเรสกาเนี่ยกับการ pressing สูงนะครับใส่ทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ย ทำได้ดีวางหมากมาดีมากๆนะครับเวสต์แฮมเนี่ยแทบจะตั้งเกมไม่ได้เลยหลังจากที่เชลซีได้ตีเสมอ 1-1 เนี่ยคือเกมรับแดนกลางเนี่ยโอ้โห ไปหมดนะครับเละเทะสเปะสปะโดนเชลซี press เนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับต้องชมเอนโซ มาเรสกาตรงนี้ด้วยนะครับสุดท้ายก็ออกนำ 2-1 ถือว่าทำได้ดีนะครับซึ่งพอออกนำ 2-1 ปุ๊บไอ้เหี้ยผมดูเกมนะ แม่งดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้คืออาจจะเป็นเราก็แฟนบอลเชลซีนึกออกปะแต่ถามว่าผมอวยไหมผมไม่ได้อวยขนาดนั้นนะเว้ยถ้าใครได้ดูเต็มเกมอะ จริงนะเว้ยคือเกมแม่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีแบบทันตาเห็นเลยนะครับดีกว่าตอนต้นครึ่งแรกเพราะว่าเหมือนเรายังปรับตัวไม่ได้นะครับแต่พอความมั่นใจมา นะยิงนำ 2-1 ปุ๊บเนี่ยแม่งนักเตะใจฮึด ต้องชมตรงนี้เลย นะครับสุดท้ายครับ ครองบอลครองเกมแดนกลางเนี่ยถ่ายบอลไปถ่ายบอลมามาคูกูริยาถ่ายให้โตซินอาดาบิโอถ่ายให้เทเวอร์ชาโลบามันถ่ายไปถ่ายมาแบบนี้อ่ะ สุดท้ายคือนาทีที่33นะครับเชลซีได้ออกนำเวสต์แฮม 3-1 นะครับจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นอีกจังหวะหนึ่งนะที่ผมอยากชมเชลซีมากๆเลยแม่งทำกันสวยจัด นะครับเอาตรงๆนะลุ้นแชมป์ไหวเชี่ย จริงๆคืออาจจะเป็นม้าตัวเล็กนะแต่กูขอลุ้นแชมป์หน่อยละวะไอสัตว์ในลีกเนี่ยถ้ามึงเล่นแบบนี้ทุกนัดนะ จังหวะนี้สวยมากนะครับบอลขึ้นทางฝั่งขวาเลียมดีแลบเนี่ยโอ้โหดีวันนี้ดีมากๆหลายจังหวะด้วยไม่ใช่แค่จังหวะนี้จังหวะเดียวจังหวะนี้เนี่ย เลียมดีแลบพักบอลป๊บ ให้เอสเอวาลเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยคือแม่งจะเด็กมหาเทพไปไหนวะมึงไม่ต้องปรับตัวเลยเหรอ เอาตรงนะทรงดีกว่าไม่ได้ว่าเลยนะที่ใครจะเป็นแฟนข่าวเจมี่เบโนกิเทนซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาแหละนึกออกไหมแต่ถ้าดูณจุดๆนี้ณเวลานี้เนี่ย เอเซวาลดีกว่าเจมี่เบโนกิเทนเยอะมาก ตรงๆเลย ดีกว่าเยอะทันตาเห็นครับ โอ้โหลูกนี้ดีแลบประสานงานปุ๊บดีแลบพักบอลจับบอลปุ๊บส่งให้เอเซวาลแม่งจี้แบบโอ้โหความเร็วสเต็ปเท้า แม่งจะดีไปไหนนะครับสุดท้ายเอเซวาลแม่งได้หลุดสุดเส้น เปิดตบให้เอนโซยิงจ่อๆเข้าแบบสวยงามคือมันเป็น คือไอ้จังหวะ 2-1 อ่ะถือว่าดีแล้วนะแต่ลูกแบบนี้เนี่ยดีมากๆคือดีกว่าไอ้ 2-1 เมื่อกี้อีก โอ้โหการประสานงานเรียนมีแหละพักบอลจ่ายบอลให้เอเซวอลได้รับโอกาสเลี้ยงจี้ปุ๊บไปสุดเส้น ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเอนโซเติมมาเอเซวอลแม่งเปิดตบ finishing จะบอกว่าไม่ลุ้นแชมป์มันจะเป็นยังไงไป มันต้องลุ้นแชมป์เป็นการประสานงานที่โคตร perfect ลูกนี้ผมขอตบมือและผมชอบมากที่สุด นะลูกนี้ผมชอบมากที่สุดการประสานงานของเชลซีเนี่ยชอบที่สุดในเกมนี้ที่ 5-1 ละ จริงๆ 3-1 ปุ๊บโอ้โห โล่งอกนะครับถ้า 2-1 มันยังมีแบบโอกาสตีเสมอไงแต่พอ 3-1 ปุ๊บโอกาสในการจะกลับมาของเวสต์แฮมเนี่ยมันน้อยขึ้นไง นึกออกปะ สวยจริงนะครับลูกนี้ต้องชมนะครับสุดท้ายหลังจากที่นำ 3-1 ก็กดดันทั้งเกมครองบอลไปครองบอลมาเวสต์แฮมแทบจะหาบอลไม่เจอทำอะไรไม่ได้เลย นะครับพอเริ่มมาครึ่งหลังเหมือนเดิม เชลซีเล่นดีครับครึ่งหลังก็เชลซีก็ ขอเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นเหมือน ครึ่งแรกในช่วงที่ ตีเสมอคือเล่นดีครองบอลเล่นดีครองบอลเวสต์แฮมก็อย่างที่ผมบอกไปสู้ไม่ได้ครับ นะครับเวสต์แฮมของเกมพอตเตอร์เนี่ยวางหมากมาแพ้เชลซีกลางเนี่ยโทมัสซูเชกอะไรพวกนี้เนี่ยหาบอลไม่เจอเลยนะครับหาบอลไม่เจอนะครับเอนโซไกเซโดเนี่ยเก็บเรียบยิ่งไกเซโดนะโอ้โหเก็บเรียบมากๆเอนโซวันนี้ก็เล่นดี นะครับวางบอลยาวดีมากๆเวสต์แฮมทำอะไรไม่ได้เชลซีกดดัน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 สุดท้ายครับเชลซีได้ลูกนำห่าง 4-1 จังหวะนี้เป็นลูกเอนโซได้เปิดมุมเนี่ยเราต้องชม set piece วันนี้ มากๆเลยนะ ครับได้ลูก set piece 3ลูกอ่ะ เอนโซได้เปิดมุมบอลแม่งไม่มีอะไรเลยลูกนี้ มันกดดันประตูเวสต์แฮมปัดบอลครับ แล้วสุดท้ายบอลเข้าทางไกเซโดลูกนี้ก็ถือว่าเป็นลูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลูกส้มหล่นจะเรียกว่าส้มหล่นก็ได้แต่อย่างหนึ่งเราต้องชมนะว่าเอนโซเปิดบอลได้กดดันได้ดีแล้วก็ ไกเซโดมีไหวพริบในการทำประตูนะครับสุดท้ายซัดไปชนคานบอลกระเด้งมา เลยเขตเข้าเป็น4-1ครับโอ้โหนำห่างคือเหนือกว่าชัดเจน เหนือกว่าชัดเจนจริงๆครับเชลซีซึ่งพอแม่งนำ 4-1 เนี่ยก็อย่างที่บอกไปคือเวสต์แฮมแม่งสู้ไม่ได้จริงๆนะเว้ย นะ คือผมไม่ได้อวยนะแต่ถ้าใครดูในเกมอะเวสต์แฮมแม่งสู้ไม่ได้จริงๆ เชลซีเราดีกว่าแบบทันตาเห็น นะไม่ว่าจะเป็นการครองบอลการขึ้นเกม ทุกๆอย่างกองหลังก็เล่นได้ดีโทซินเอาอยู่ชาโลบาเอาอยู่ นะเอาอยู่คือมันไม่มีใครสู้เรานะคือเอาตรงๆนะนักเตะของเวสต์แฮมเนี่ยผมพูดตรงๆนะมันดีแค่ช่วงต้นครึ่งแรก นะหลังจากนั้นแม่งครองเกม นะครับเราดีกว่าทุกอย่าง สุดท้ายห่างจากนั้นอีกประมาณถ้าผมจำไม่ผิด4นาทีเองมั้ง ห่างจากที่เราเนี่ยยิงนำ 4-1 ได้4นาทีเองมั้งนาทีที่57ครับเหมือนเดิมเลย เชลซีนำห่างไกลมากๆ 5-1 ครับโอ้โหยับจริงๆนะฮะเวสต์แฮมแม่งอารมณ์ดีนะพอพูดถึงเนี่ยเปิดมุมเหมือนเดิม set piece เหมือนเดิมนะครับ บอลลูกนิ่งเหมือนเดิมเนโต้ได้เปิดให้ ได้เปิดไปเสาแรกนะครับสุดท้ายเนี่ยบอลนะครับเข้าทางชูอาเปโด เสาแรกใช่ไหมโมงแบบนี้เลยโมงเสยนะครับลูกนี้ 5-1 นะ โมงเสยปุ๊บ บอลเนี่ยน่าจะ เข้าทาง ชาโลบานะครับสุดท้ายชาโลบายิงจ่อๆนะครับ5-1ทำท่าดีใจแม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะแบบนี้ปะ ชาโลบา ลืมแต่เท่อะแต่เท่อะนะครับแต่เท่มากๆนะครับโอ้โห ลูก set piece นี้ต้องชมนะว่าทีมงานนะครับลูกตั้งเตะของเชลซีทุกคนเลยเนี่ยถือว่า train กันมาได้ดีมากๆนะครับ train นักเตะเชลซีได้มาแบบ ไม่มีข้อกังขาไม่มีข้อให้ด่าเลยนะครับหลังจากที่คริสตัลพาเลซเนี่ยแม่งผมด่ายับอะทำอะไรไม่ได้เลยเปิดมุมเป็น100กว่าครั้งนะครับ นะครับแต่พอมานัดนี้เนี่ยถือว่าแก้ตัวได้ดีนะครับสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับก็เชลซีก็ครองเกมแล้วก็ไม่ได้เล่นเร่งจังหวะนะครับก็แค่5-1จะรีบไปไหนล่ะนะครับหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับ เชลซีมีการเปลี่ยนเอาเอเซวาออกนะครับเอาทางด้านซานโตสเข้าเอากิตเทนเข้านะครับเอาโฟฟาน่าเข้าเอาโจเลียวฮาโตเข้าเอากูกูริยาออกเอามาลูกุโซออก เอาลิเจมเข้านะครับเปลี่ยนตัวเยอะมากนะครับเปลี่ยนตัวแบบแทบทั้งแผงนะครับเอาพวกชาโลบากูกูริยาเอเซวาดีแลบออกนะครับเปลี่ยนเอาพวกซานโตสมานี่แหละ นะครับหลังจากที่เปลี่ยนลิเจมาเนี่ยถ้าใครจำได้แม่งจะมีจังหวะหนึ่ง น่าจะเกือบท้ายเกมนะถ้าผมจำไม่ผิดลิเจแม่งได้บอลตรงกลางนะ จังหวะนี้คือลิเจไม่ได้ยืนหลังนะเพราะว่าเชลซีใช้หลัง3นะครับวันนี้ ลิเจมแม่งไปยืนตรงกลางปุ๊บเห็นเอสเซบอลวิ่งช่องแม่งหลุดแทงโคตรสวย ผมบอกได้เลยนะว่าลิเจมเนี่ยเอาตรงๆนะผมไม่ได้ว่าผมชอบลิเจมคนเดียวนะซึ่งจริงๆผมชอบลิเจมมากที่สุดแต่ ลิเจมเอาตรงๆนะผมไม่ได้อวยเลยนะแม่งเป็นคนที่วางบอลแม่นที่สุดในเชลซีละถ้าเขาแบบ top form นะ เห็นลูกแทงให้เอสเซบอลไหม แม่งดีจริง นะครับแทงหลุดแบบคุณนึกว่าเควินเดอะบอยไอ้เหี้ย สุดจริงๆนะครับแต่ลูกนั้นก็เอสเซบอลหลุดไปจริงๆนะแต่ล็อก2จังหวะมั้งแล้วก็ยิงติดนะครับเสียดายเหมือนกันนะครับไม่งั้นได้เป็น ลูกยิงที่สุดสวยในการจ่ายของลิเจมแล้วก็แต่ก็ถือว่าทิศทางเนี่ยมาได้ดี นะครับสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเชลซีชนะเวสต์แฮม5-1นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นดีกันทุกคน นะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆที่รอถึงตี 2แล้วยังไม่ได้นอนนะครับไม่เป็นไรวันนี้วันเสาร์นะครับผมหลับทั้งวันได้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ